ตัวเอง ปีใหม่นี้ตั้งเป้าอะไรบ้าง <laughs> ห้าวิธีสุขภาพดีรับปีใหม่ ติ <laughs> ตัวเอง ตั้งเป้าปีใหม่อะไรบ้างเนี่ย
อะไร เยอะเลย ทำหนัง
<laughs> ไม่เคยมีเรื่องของสุขภาพเลย เออ ได้ไงอ่ะ ถ้าสุขภาพตัวเองไม่ดีแล้วจะเอาร่างที่ไหนออกไปเล่นหนังทำเงินน่ะ
เออ ลืมคิดไปเลย
อ๋อมีเคล็ดลับห้าวิธีสุขภาพดีรับปีใหม่
ขอฟังหน่อย
ข้อหนึ่ง กินอาหารดีๆ
เห็นด้วย
พวกอะไรอ่ะ พวกของหวานน้ำตาลสูงไขมันเยอะ มันมันอร่อยใช่ไหม
ใช่
เออ อย่างเช่นอะไรที่ชอบชอบ
พวกพิซซ่าอะไรเงี้ย
อืม
ของหนมของหวานเงี้ย ผมชอบกิน ผมชอบกินขนมหม้อแกง ขนมบ้าบิน
ลดละเลิก
ผมชอบ
อาหารอร่อยมักจะทำลายสุขภาพ เหล้าบุหรี่
อ๋ออันนี้ไม่ต้องห่วง ผมไปสูบอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าลูกบอกแล้วเหม็น
เออ แล้วเหล้าอ่ะ
ก็กินบ้างนานๆที ตามสังคม
<laughs> อ่า โอเค นานๆทีอย่าบ่อย แต่ว่าต้องไปเพิ่มอาหารที่มีกากใยไฟเบอร์สูง
เช่นผักใช่ไหม
ๆ ผัก
อะไร
เนื้อสัตว์ที่ย่อยง่าย
อ๋อโอเค
เช่นอะไร
เนื้อปลาอ่าโอเค
เออ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้อสอง ควรจะออกกำลังกาย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อ สัปดาห์
โอ้ วันละครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว ก็เกินแล้ว
เออ ถูกต้องถูกต้อง
อืม
อันนี้เก็ตนะ แล้วทำได้ไหม
เข้าใจ ตั้งใจทำให้ได้ในปีใหม่นี้ตั้งใจทำให้ได้ออกกำลังกาย บิวร่างกาย รีฟิตร่างกาย
ก็โอ
รีฟิตร่างกายเพื่อได้อยู่กับลูกกับเมียนานๆ
้ เย
ตอนนี้ลูกกำลังโตเป็นวัยรุ่นงั้นถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพ
้ ใช่
ไม่ออกกำลังกายวันละแล้วสัปดาห์ละร้อยห้าสิบชั่วโมงใช่ไหม
ร้อยห้าสิบ นาที
เออสัปดาห์ร้อยห้าสิบนาที
ใช่ แล้วถ้าเกิดใครในครอบครัวของเราป่วยไปไปไหนไม่ได้ เราก็คงไป ไปเที่ยวกันไม่ได้ ไปไปพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดไม่ได้ เพราะเราต้องมาดูแลคนป่วย ข้อสาม ตรวจสุขภาพประจำปี อันนี้เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยเพราะว่าอยากจะรู้ว่าร่างกายเป็นยังไงณเวลานี้ แต่ถ้าที่ไม่เห็นด้วยคือมันแพงมาก
ไม่แพงหรอก จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีหลายเรทราคา แต่ว่าเอาที่สำคัญอ่ะมันควรจะรู้ รู้เพื่อที่จะรักษาได้ทันท่วงที หรือเฝ้าระวังไว้ก่อนกับสิ่งที่มันอาจจะเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เช่นอะไร ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน ความดัน เออ
ก็เพื่อความสบายใจเพื่อการรู้จักร่างกายตัวเองว่าตอนนี้ถึงระดับไหนแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจะได้รักษาท่วงทีใช่ไหม
ใช่
ไม่สิ้นเปลืองเงิน
อืม
ก้อนใหญ่ที่เราหามาได้
อืม อืม ข้อสี่นะ ก็คือทำจิตใจให้ผ่องใส ไม่เครียดนะคะ ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบ้าง
อันนี้ตั้งใจอยู่แล้วพยายามทำให้ได้ ถึงแม้จะมีคนข้างๆมาทำให้หงุดหงิดตลอดเวลาก็ตาม
ไปพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยมันทำให้สุขภาพจิตดี สุขภาพจิตดีมันก็เหมือนกับจิตที่ดีมันสั่งให้ร่างกายดีไปด้วยนะเราดูเมื่อกี้เราดูแลแต่ร่างกาย แต่ตอนนี้คือเราต้องดูแลในส่วนของจิตใจด้วยข้อต่อไปข้อสุดท้ายคือข้อห้าละ เรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับหลายๆคน ลดความอ้วน
โอเค ตอนนี้กำลังลดอยู่ ตอนนี้กำลัง ตอนนี้ผมกำลังลดอยู่ และตั้งใจลดให้ได้ด้วย ตั้งใจลดมาสองเดือนแล้ว เพิ่งลดไปสองโลเอง
<laughs> อ่าเก่งมาก
ก็ต้องสู้ต่อไป ต้องสู้ต่อไป
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะความอ้วนมันเป็นอ่าที่มาจุดเริ่มต้นของโรคร้ายต่างๆนานานะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคมะเร็ง
อันนี้ได้ยินมานานมากแล้ว ก็เลยหวาดกลัวความอ้วน
อืม อืม เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในภาวะอ้วนนะ รู้ตัวว่าอ้วนต้องควรจะลดความอ้วนซะ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
เห็นด้วยครับ เดี๋ยวพยายามทำ อยากให้ทุกคนทำด้วยนะครับ
อ่า
จะได้ผอมเป็นพร้อมๆกัน
ค่ะ นี่ก็คือ ห้า วิธีมีสุขภาพดีในช่วงปีใหม่นะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ สุขภาพที่ดีชีวีก็ยืนยาวค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ